น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกคือเรื่องปกติของคนเมือง แต่สำหรับชาวปากยอที่บ้านห้วยมะพร้าวตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ไฟฟ้าคือสิ่งที่พวกเขารอคอยมากว่า 200 ปี แม้ทุกคนจะมีบัตรประชาชนและมีชื่ออย่างถูกต้องในทะเบียนบ้าน แต่โอกาสที่จะได้ใช้ไฟฟ้าอย่างคนในเมือง แทบเป็นศูนย์ เพราะชุมชนตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติแม่ตื่น ความเท่าเทียมจึงถูกปิดกั้นด้วยข้อจำกัดของกฎหมาย และหากจะปลดล็อกได้คงต้องใช้เวลาอีกนาน อย่างไรก็ตามเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติได้ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนเงินให้ 200,000 บาท หลังทำประชาคม ชาวบ้านจึงตกลงกันว่าจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำเพื่อช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ ซึ่งมีกว่า 150 หลังคาเรือน 1,200 กว่าคน ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
กลุ่มบ้านที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะตอนนี้อยู่ประมาณ 3 จุดหลักๆนะครับ และขยายเพิ่มเติมอีกจุด 1 จุดหลักๆ นั้นก็คือได้กำไรจากที่เราทำไอ้3จุดนี่แหละครับผมเรากำหนดอยู่ 2 เงื่อนไขครับเงื่อนไขแรกคือกรณีใช้ทีวี เปิด หลอดไฟ ชาร์จแบตนะฮะแล้วก็พัดลมพวกนี้ครับผมก็จะเก็บเดือนละ100 บาท กรณีใช้เปิดหลอดไฟแสงสว่างเฉยๆและชาร์จแบตก็เราจะเก็บแค่80 บาทต่อครัวเรือนครับผมซึ่งเกิดผลดีต่อ ชุมชนแล้วก็เกิดความยืดหยุ่นด้วย
ริพอบอกว่าชีวิตของชาวบ้านที่นี่เปลี่ยนไป เมื่อมีไฟฟ้าพลังน้ำเข้ามา
ใช้ทีวีใช้ สว่านนี่แหละ สมัยเก่านี่ ลูกสาวก็เขียนหนังสืออ่านหนังสือนี่มองไม่เห็นแต่ต้องใช้ ไฟฉายนี่แหละ ช่วงนี้นี่ ไม่ได้ใช้ไฟแสง เอาใช้ พลังงานนี่แหละ
ส่วนที่บ้านหลังนี้อยู่กัน 3 คน คุณตาหมอยุ่ยวัย 80 กว่าปี และป้าแปตู บอกว่าดีใจที่ในชีวิตนี้ยังได้ทันใช้ไฟฟ้า สมัยก่อนมีเพียงตะเกียงกับเทียนไข และแม้ว่าที่บ้านจะใช้เพียงหลอดไฟส่องสว่าง แต่ก็นับว่าสะดวกขึ้น เวลาต้องลุกเข้าห้องน้ำช่วงกลางค่ำกลางคืน
阿妈他怎么样？
อย่างไรก็ตามศักดิ์สิทธิ์มองว่าจะดียิ่งขึ้นกว่านี้หากมีเครื่องสำรองไฟฟ้าไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งน้ำอาจจะแห้งมีไม่พอสำหรับปั่นไฟ
กรณีเครื่องพังเราสามารถมีแบตรองรับในการเก็บไฟตัวนี้ครับมันถ้ามันมีทำได้ก็คงดีเยี่ยมเลยครับ
และนี่คือวันนี้ที่รอคอยของคนบนดอยบ้านห้วยมะพร้าว ตำบลแม่ตื่น กับโรงไฟฟ้าพลังน้ำจากการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ